ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมคณะนะฮะก็ได้ลงพื้นที่สำรวจหนองหัวเรือนะฮะตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อหนองคายที่มีสภาพตื้นเขินนะฮะเพื่อรวบรวมข้อมูลแก้ปัญหาน้ำแล้งนะฮะหลังผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านถวายฎีกาขอความช่วยเหลือครับ นายสุชาตินพวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักชลประทานจังหวัดหนองคายนายอนุรักษ์ไทยตรงนายอำเภอท่าบ่อนายสาครทิวะโตนะฮะรองนายกอบตท่าบ่อ ส่วนราชการอำเภอท่าบ่อเจ้าหน้าที่อบตท่าบ่อลงสำรวจพื้นที่แหล่งน้ำหนองหัวเรือบริเวณวัดนาโพ บ้านนาโพหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะซึ่งเป็นแหล่งน้ำสาธารณะขนาดใหญ่นะครับครอบคลุมพื้นที่ตำบลท่าบ่อและตำบลน้ำมงกว่า หนึ่งพัน ไร่ แต่มีสภาพตื้นเขินนะไม่สามารถกักเก็บน้ำได้นะฮะหลังจากที่นายลำดวนทูลธรรมผู้ใหญ่บ้านนาโพหมู่ที่หนึ่งพร้อมชาวบ้านได้ยื่นเรื่องถวายฎีกาไปยังสำนักราชเลขาเพื่อของงบในโครงการพระราชดำรินะมาทำการขุดลอกแหล่งน้ำดังกล่าวเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำแล้งให้กับชาวบ้านและเกษตรกรเพื่อรักษาที่สาธารณประโยชน์ไม่ให้ราษฎรบุกรุกนะครับ นายลำดวนทูลธรรมผู้ใหญ่บ้านนาโพหมู่ที่หนึ่งก็บอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ทำอาชีพการเกษตรมีปลูกข้าวมีพืชผักนะฮะแล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วยโดยมีพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่นะฮะซึ่งอยู่ติดกับหนองหัวเรือและเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะทางจังหวัดหนองคายเนี่ยได้ทำการขุดลอกหนองหัวเรือบางส่วนนะฮะแต่พื้นที่ที่ขุดเนี่ยไม่อยู่ในบริเวณที่สามารถนำน้ำมาใช้ประโยชน์ได้นะฮะไม่สามารถซับน้ำได้อย่างเพียงพอนะครับตามความต้องการของประชาชน พื้นที่ทำการเกษตรจึงไม่มีน้ำปลูกพืชเป็นอาชีพนะฮะจากที่เคยมีน้ำใช้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต้องขอใช้น้ำจากกรมชลประทานบางส่วนที่มีคลองส่งน้ำผ่านมาในพื้นที่แต่ก็ยังไม่พอนะสำหรับการ แก้ปัญหาการเกษตรทำให้ประสบปัญหานะฮะทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลท่าบ่อก็ไม่มีงบประมาณในการขุดลอกนะเพื่อกักเก็บน้ำให้ชาวบ้านและเกษตรกรได้ใช้ประโยชน์นะจึงได้ยื่นเรื่องถวายฎีกาไปยังสำนักราชเลขานะครับและหากได้รับพระราชทานโครงการเนื้อที่ แปดสิบ ไร่ชาวบ้านในตำบลท่าบ่อ ห้า หมู่บ้าน เจ็ดร้อยสิบสอง ครัวเรือนกว่า สองพันเจ็ดร้อย รายนะฮะและชาวบ้านตำบลน้ำมง สี่ หมู่บ้าน สามร้อยหกสิบ ครัวเรือนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายจะได้ใช้ประโยชน์จากน้ำแหล่งนี้นะครับมีน้ำทำการเกษตร แล้วก็การปลูกพืชเป็นอาชีพเสริมนะฮะได้ตลอดทั้งปีทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยนะครับทางด้านนายสุชาตินพวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกล่าวว่าเบื้องต้นเนี่ยได้ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจการขุดลอกให้ชัดเจนว่ามีพื้นที่เท่าไหร่กี่ไร่นะฮะที่จะทำการขุดลอกจริงได้พร้อมทั้งหาแนวทางในการดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและทำรายงานต่อสำนักราชเลขาเพื่อกราบบังคมทูลถวายฎีกาไปยังสำนักราชวังหากโครงการขุดลอกคูคลองนี้แล้วเสร็จนะฮะ ชาวบ้านและเกษตรกรจะสามารถทำนาได้แล้วก็ปลูกพืชผักเป็นอาชีพเสริมได้ตลอดทั้งปีนะซึ่งจะทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยนะฮะ